แม่สาวน้อยอ้วนทะลุมิติตอนที่39หรี่ตาน่ากลัวที่สุดเลย ซ่งอวินนึกถึงคำพูดที่ซ่งสือชูเคยพูดไว้ หรี่ตาอะไรถึงน่ากลัวที่สุดรีบยื่นแขนออกไปจับแขนเสื้อของกู้จิงหยวน ช่วงนี้ท่านมักจะแอบมองท่านแม่ข้าต้องคิดเรื่องอย่างว่าเป็นแน่เลย ไม่อยากฉวยโอกาสทำความรู้จักกับท่านแม่ข้าให้มากกว่านี้สักหน่อยหรือขอรับ กู้จิงหยวนจูงมือของซ่งอวินเดินตามหลังซ่งสือชูไป ในเรือนสี่ประสานสองวงเหลือแค่กระต่ายน้อยเฝ้าบ้านอยู่ตัวเดียว ซ่งสือชูเพิ่งเดินออกจากประตูใหญ่เลี้ยวไปก็เจอกับหนิวซื่อพอดีหนิวซื่อจูงมือเสี่ยวหนิวแล้วในมือจับใบบัวบังฝนมา เมื่อเห็นซ่งสือชูหนิวซื่อก็หยุดเดินทันที นางหนูซ่งสามฝนตกอยู่เจ้าจะไปที่ใดหรือ จริงสิวันนี้โจหรูที่บ้านตาเฒ่าซ่งพาลูกเขยกลับมาเยี่ยมบ้านมารดาแล้ว เจ้าก็อย่าไปจุดชนวนเล่าพวกเราเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ไปหาเรื่องพวกเขาไม่ได้หรอก โจหรูลูกเขยมิน่าเล่าเฉิงซื่อถึงได้กล้าไปหาเรื่องซ่งรุ่ยเสียง เพราะมีคนให้ความกล้ากับพวกเขาแล้วนี่เองหนิวซื่อเหลือบตามองกู้จิงหยวนที่ตามอยู่หลังซ่งสือชูไปทีหนึ่ง แล้วเอาแขนมาสะกิดสะกิดซ่งสือชู มิน่าเล่า ช่วงนี้ในหมู่บ้านพูดกันเซ็งแซ่ที่แท้เจ้าก็หาพ่อเลี้ยงให้ลูกชายจริงๆด้วย พ่อเลี้ยงหรือซ่งสือชูหันขวับไปมองกู้จิงหยวน ใส่รองเท้าที่ส้นหนาไม่เท่ากันใบหน้ามีไรหนวดเล็กน้อย ย้อมเป็นสีไข่เทียนทั้งยังมีฝ้ากระอยู่บ้าง จึงบดบังใบหน้าที่หล่อสถานฟ้าแห่งยุคไป เมื่อเทียบกับนางอ้วนตัวดำๆอย่างนางแล้วก็ดูเหมือนจะเหมาะสมกันอยู่จริงๆซ่งสือชูก็คร้านจะอธิบายอยากจะเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดไปเถอะ ผู้ใดให้กู้จิงหยวนในตอนนี้ถูกออกหมายจับกันเล่า ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสามีภรรยากันก็ลดความวุ่นวายไปได้ตั้งมากเท่าไรแล้ว ซ่งสือชูพยักหน้า ซ่งวินชอบเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็นทั้งยังรู้หนังสือดียิ่งนัก ครั้นหนิวซื่อได้ฟังสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ขำคิกคักเดินจากไป ชั่วประเดี๋ยวเดียวคนทั้งหมู่บ้านก็รู้กันทั่วว่าซ่งวินมีพ่อเลี้ยงแล้ว เมื่อส่งหนิวซื่อกลับแล้วซ่งสือชูก็เดินตรงไปยังบ้านตาเฒ่าซ่งทันที ประตูใหญ่ของบ้านตาเฒ่าซ่งเปิดแง้มไว้อยู่ มีกลิ่นหอมจากด้านในโชยออกมาเป็นระยะระยะบ้านตระกูลซ่งกำลังตุ๋นซุปกันอยู่ ดูท่าแล้วคงจะยกท่านหัวหน้าท่านนั่นเป็นเขยเต่าทองคำไปแล้วจริงๆโถงกลางมีคนนั่งอยู่3คนท่านหัวหน้าโจอานและซ่งเต๋อเถียน ท่านหัวหน้าผู้นั้นแซ่ฟางชื่อว่าฟางหยวน ที่มาหมู่บ้านเข้าซานในวันนี้ก็มีเหตุผลอยู่ไม่เช่นนั้นอนุพันยาตัวน้อยๆอย่างโจรูก็ไม่คุ้มค่าที่จะให้เที่ยวมาขนาดนี้ตั้งเที่ยวหนึ่งหรอก ตอนที่เขาเดินลาดตระเวนในเมืองก็ผ่านร้านที่ซ่งสือชูเปิดเช่นกัน และเหมือนจะเห็นว่าเฟิงอีเหนียงกับซ่งสือชูไม่ค่อยถูกกันนัก นี่ไม่ใช่ว่าโอกาสมาแล้วหรือไรจึงไปอยู่ฝั่งเฟิงอีเหนียงเสียเลย เมื่อได้ภารกิจมาแล้วเฟิงอีเหนียงก็ให้เขาคิดหาทางกลั่นแกล้งซ่งสือชู เขาจึงตากฝนมายังหมู่บ้านเข้าซาน อุ่นท้องไปด้วยเหล้าหนึ่งจอกแล้วก็หยิบน่องไก่ขึ้นมาแทะเสียจนเกลี้ยงเหลือแต่กระดูก มองไปทางโจอานที่กดฟันปลอมไว้แล้วถามว่า ท่านลุงใหญ่ความสัมพันธ์ของท่านกับแม่นางซ่งที่ทำเค้กเป็นคนนั้นไม่ดีหรือ เค้กรึเมื่อได้ยินคำนี้ทันใดนั้นโจอานก็เข้าใจสาเหตุที่ฟางหยวนมาที่นี่ มองไปทางเฉิงซื่อแล้วทั้งสองได้แต่มองหน้ากันไปมา ก็ไม่ค่อยดีจริงๆนางอ้วนนั่นไม่ถูกขี้หน้ากับท่านแม่ข้าตั้งแต่เด็กแล้วแม่เลี้ยงก็ยากจัก โจอานกำลังคิดจะใส่ร้ายซ่งสือชูก็ถูกฟางหยวนยั้งไว้ เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญจะว่าไปนางนั่นเอาสูตรเค้กที่สืบทอดของตระกูลพวกท่านไป เหตุใดพวกท่านถึงไม่ไปเอาเรื่องนางเล่า สืบทอดจากตระกูลอะไรกันตระกูลข้าไม่ได้มี เฉิงซื่อที่ยืนใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเพิ่งอ้าปากก็ถูกซ่งเต๋อเถียนจ้องตาเขม็งใส่นางจึงค่อยๆหุบปากลง เสี่ยวฟางเจ้าพูดถูกนั่นเป็นสูตรของตระกูลซ่งข้า ตอนนั้นที่นางเด็กนั่นออกจากบ้านไปตัวเปล่าก็ขโมยสูตรของตระกูลข้าไป เจ้าวางใจได้เรื่องนี้ข้าจะจัดการอย่างเหมาะสม ซ่งเต๋อเถียนพูดจบฟางหยวนก็หัวเราะออกมา อีกทั้งยังไม่สนใจกับคำเรียกขานที่ซ่งเต๋อเถียนเรียกเขาด้วย เสี่ยวฟางก็เสี่ยวฟางไม่ได้สำคัญอะไรหากจัดการเรื่องได้สำเร็จ ก็ถือว่าเขาได้ลงทางเดียวกับเฟิงอีเหนียงแล้ว เรื่องพวกนี้ก็ต้องพึ่งพ่อตาด้วยขอดื่มเพื่อเป็นเกียรติให้ท่านสักจอก ซ่งสือชูเพิ่งเดินมาถึงในบ้านก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะกันอย่างมีความสุขอยู่ด้านใน เจ้ามาทำอะไรที่นี่รีบไสหัวไปเสียอย่ามาทำตัวเกะกะในบ้านข้านะนางอ้วน ซ่งปินนั่งเล่นดินอยู่ในบ้านทันทีที่เห็นซ่งสือชู ก็เผยความเกลียดชังออกมาทางสายตาเหมือนกับเฉิงซื่อ ชั่วพริบตาที่อ้าปากพูดก็ทำให้เสียงหัวเราะที่แว่วมาจากในบ้านนั้นหยุดชะงักลง ปกติแล้วซ่งสือชูจะไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับเด็ก แต่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้ก็คนละเรื่องกัน นางยืดขาออกไปถีบซ่งปินกลับเข้าไปในหลุมโคลน ซ่งอวินร้องไห้จ้าขึ้นมาทันใด เฉิงซื่อที่ทนุถนอมบุตรชายตัวตวกตัวทากและซ่งเต๋อเถียนที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็เดินออกมาจากในบ้านทันที เมื่อเห็นซ่งสือชูแล้วแววตาของซ่งเต๋อเถียนก็เปลี่ยนไป จะปฏิบัติตัวกับซ่งสือชูอย่างไรดีจึงได้คิดพิจารณาขึ้นมา คนไร้สมองอย่างเฉิงซื่อไม่ได้คิดอะไรเช่นนั้นอย่างซ่งเต๋อเถียน ในบ้านมีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งคนจึงเพิ่มความกล้าให้เฉิงซื่อได้อย่างไร้ขีดจำกัด คว้าไม้จากมุมกำแพงแล้วฟาดไปยังซ่งวิน เฉิงซื่อรู้ว่าตัวเองเอาเปรียบซ่งสือชูไม่ได้ แต่ซ่งวินก็ไม่แน่ก็แค่เด็กคนหนึ่งนางจะทุบตีดุด่าตามอำเภอใจไม่ได้เลยหรือ ส่วนกู้จิงหยวนที่อยู่ข้างๆซ่งวินเฉิงซื่อก็ยิ่งไม่ได้สนใจ หมู่บ้านเข้าซานเล็กขนาดนี้เฉิงซื่อก็ต้องเคยเจอกู้จิงหยวนอยู่แล้ว คนขาด้วนที่ผอแห้งอัปลักษณ์น่ารังเกียจ เดินก็ยังตุปัดตุเป๋มีอะไรให้น่าสนใจด้วยหรือ เมื่อเห็นไม้ที่ฟาดมากู้จิงหยวนก็รีบหลบอย่างไว เมื่อเห็นว่าซ่งสือชูจะยื่นมือเข้ามาช่วยเขาก็รีบยั้งมือของนางเอาไว้ เขาอบรมสั่งสอนซ่งอวินบนเขามาจะร่วมเดือนแล้ว หากแม้แต่หญิงชาวบ้านคนเดียวยังจัดการไม่ได้เช่นนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้ว ซ่งวินอึ้งไปชั่วขณะพบว่าซ่งสือชูกับกู้จิงหยวนยืนดูอย่างสนุกสนานอยู่ ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจยิ่งมีพ่อเลี้ยงแล้วก็เหมือนมีแม่เลี้ยงจริงๆด้วย สูดจมูกแรงๆแล้วยื่นมือออกไปคว้าไม้ที่ใหญ่กว่าแขนตัวเองมาก ใช้ทักษะสี่ตำลึงปาดพันช่างที่ใช้แรงน้อยชนะแรงมากแล้วผลักเฉิงซื่อล้มก้นจ้ำเบ้าลงไป ซ่งอวินรีบเดินอ้อมไปอยู่หลังซ่งสือชู รั้งมือของซ่งสือชูไว้แล้วเริ่มแข็งข้อกับกู้จิงหยวนฝ่ายเดียว แม้จะบอกว่าอายุของเขาก็ไม่ได้เยอะแต่เขาผูกใจเจ็บเป็นนะ เฉิงซื่อยันตัวขึ้นมาจากพื้นแววตาที่มีเลสไนตกไปอยู่ที่ตัวของซ่งวิน เด็กน้อยที่อยู่ตรงข้ามทำหน้าทะเลนใส่นางทำให้หญิงชราโกรธเกรี้ยว สู้ผู้ใหญ่ไม่ชนะก็ช่างเถอะแต่ยามนี้แม้แต่เด็กคนหนึ่งก็รังแกนางได้แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฟ้าไม่มีตาเลยหรือไรกัน กำลังคิดจะตีต่อก็ถูกซ่งเต๋อเถียนรั้งไว้ เมื่อปะทะกับสายตาที่เย็นยะเยือกของชายชราแล้วเฉิงซื่อก็บ่นพึมพำออกมา หลายปีมานี้นอกจากเรื่องเมื่อ6 ปีก่อนนั่น นางก็ไม่เคยถูกซ่งเต๋อเถียนมองอย่างนี้มาก่อนเกือบลืมไปแล้ว ซ่งเต๋อเถียนไม่ใช่คนดีอะไรนักถ้าหากไปหาเรื่องเขาเข้าจริงๆก็ไม่แน่ว่าอาจต้องเสียเปรียบเป็นอย่างมาก เฉิงซื่อจ้องซ่งสือชูตาเขม็งไปทีหนึ่งแล้วเดินกลับเข้าบ้านไป ซ่งเต๋อเถียนเดินมาอยู่ตรงหน้าซ่งสือชูแล้วพูดว่า เข้ามาคุยกันในบ้านเถอะ มีเรื่องอยากจะพูดกับเจ้าพอดีเลย ไม่ต้องหรอก ข้าก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น จุดประสงค์ที่มาที่นี่ในวันนี้ก็ง่ายมากกำเกิดจากการกระทำมีเหตุมีผลของตัวเอง รังเกียจเดียดฉันข้าก็มาหาข้าเองเลยสิทำลับๆล่อๆลับหลังข้าอยู่นั่น เรามาทำตามกฎเกณฑ์กันแต่หากต้องเกี่ยวโยงไปถึงผู้อื่นก็คงจะไม่ดีนัก แผลบนหน้าของซ่งรุ่ยเสียงผู้ใดเป็นคนข่วน เฉิงซื่อที่อยู่ในครัวได้ยินคำพูดของซ่งสือชูที่อยู่ด้านนอก หนังตาก็กระตุกขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ มองไปทางโจหรูที่แอบกินไข่อยู่ในครัวก็โมโหขึ้นมาเตะมอก กินกินรู้จักแต่กินนอกจากกินแล้วยังทำอะไรเป็นอีก ผู้ชายของเจ้าก็ตามมาด้วยไม่ใช่หรืออย่างไรเสียก็เป็นถึงท่านเจ้าหน้าที่ นั่งซื่อบื้อเป็นหุ่นเชิดอยู่ตรงนั้นกระจอกนัก โจหรูทิ้งเปลือกไข่ในมือลงพื้นอย่างเอื่อยเฉื่อย มองไปทางเฉิงซื่อความเกรงกลัวในดวงตานั้นพลันหายไปแสยะยิ้มแล้วพูดว่า หากท่านแม่ไม่พอใจกับผู้ชายของข้า ก็ไปหาลูกเขยที่ทำให้ท่านพอใจได้สิ ข้าไม่ถือที่ต้องแต่งอีกครั้งประเด็นคือท่านจะสามารถหาคนเช่นนั้นได้หรือไม่ โจหรูพูดจบก็เลือกตีนไก่จากในหม้อขึ้นมาแทะต่อ